โอ้ยเมื่อกี้คนกำลังมา เมื่อกี้คนกำลังมาเชียว ไปล็อกรถดีไหม
ดีแล้ว
ไปตรงนี้ยังไม่สวยเนาะ ไปเล่นเลยว่าจะถ่ายช็อตให้สิบห้าวิให้แม่หน่อย
ฮะ
ถ่ายช็อตสิบห้าวินี่ถ่าย
กล้องไฟไม่ชัด
นะ นะ
ถ่ายให้ดูนี่กล้องไฟนี่
เมื่อกี้ลูซี่สาวอีสานบอก
กล้องไฟไม่มีอะไรเลย มัวยิ่งกว่าอะไร
วิดีโอนะแม่วิดีโอก็ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไม่โฟกัสอ่ะ ไม่โฟกัส
เออว่ะ
กล้องเป็นไรไม่รู้
ตกมันหรือเปล่า
ไม่เป็นนานแล้ว
มาใหม่ค่ะมาใหม่ค่ะ แม่ชัดไหมนะหรือว่ามัน
ชัด
อะไร
แค่มันโฟกัสไงไฟไม่โฟกัส
รองเท้าคู่นี้จะเดิน ถึงเกาะไหม รองเท้าตัวเองซัก นักกีฬาเขาวิ่งแต่เช้า แต่ก่อนเขาวิ่ง อะไรตีหนึ่ง จะถึงหกโมงเขาวิ่งได้ไง หกโมง
วิ่งได้
<laughs> เขาวิ่งได้ รอดูรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ พี่เดือนค่ะ สวัสดีค่ะ อรุษยาสวัสดีนะคะ ออกกำลังกายแต่เช้าค่ะ พี่เดือนกับพี่เชษฐ์ค่ะ ฝากเคาะกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยค่ะ บรรยากาศน้ำ อรุษยาสายทิพย์ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ อันนี้คือเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายเดินวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนเย็นจะมีไลฟ์ขายไก่เกาหลีนะคะ สี่โมงเย็นวันนี้นะคะ ฝากไปให้กำลังใจด้วยค่ะ จะมีไลฟ์ขายไก่เกาหลี ไปว่าน้ำมันลดหรือน้ำมันอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้มานานเลย
เออ ปีนี้ไม่ท่วมแน่เลยเนี่ย น้ำมันไม่สูงเนาะ ตอนนี้มันสูงแล้ว วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นช้าเนี่ยนะ แต่มันมีร่มอยู่ มีต้นไม้ ขอบคุณค่ะ ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ รอบเกาะก็จะมีน้ำอย่างนี้นะคะ เป็นเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ ระยะทางก็ประมาณสามกิโล สามกิโลครึ่งนะคะ ก็จะมีนักวิ่งนักปั่นนักเดินนะคะ สั่น
อืม
ไม้กันสั่น วันนี้มากับลูกชายนะคะ <laughs> วันนี้มากับลูกชาย มันก็คล้ายๆกับเป็นสถานที่เก็บกักน้ำด้วยนะคะ เขาเรียกว่าห้วยน้ำคำนะคะ ถ้ามาถ้าน้ำมันเยอะก็จะปล่อยไปตามห้วยลำห้วยนะคะ ตรงนี้ลุงเชษฐ์ตื่นหรือยังเนาะลุงเชษฐ์ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าคนกลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะคะก็เลยเงียบๆ เมื่อคืนนอนรวดเดียวเลย ตื่นครั้งเดียว ไม่รู้อาหญิงมาตอนไหน
มาตอน
เอาเมื่อคืนเรากินข้าวอยู่ไม่ใช่เหรอหรือไม่ได้กินบ่
ทุ่ม ไปกิน อาหญิงมาสี่ทุ่ม
เหรอ
ไปสามทุ่มห้าสิบมั้ง เออประมาณ
เอาแม่หลับเลยมั้ง
ไม่รู้ว่าหลับหรือยังน่าจะหลับได้แล้ว
อืม เมื่อคืนแม่ไม่ได้กินนะแม่กิน
พี่เดือน
อ้าว
ครับ
หนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วเป็นไงสบายดี
สบายดีเอ๊ะมองเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่ไหม
แก่ขึ้นใช่ไหมเจนานอืม
ไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอกันนานเพิ่งมาวันแรกนี่
บ่สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ คนนี้คนเล็ก
แล้วพี่หนึ่งเป็นไง
ก็สบายดีค่ะก็ไปไปมามาก็หากันเอ่ออาทิตย์ละเออค่ะก็แวบๆไปหาคนก็มันอยู่เหมือนเดิมที่เดิม
อืม คงจะอยู่ดีกันนะเนาะอืม
อืมเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่หนองไผ่
เออได้
ใกล้ๆ
คุยกันอยู่น้องนะคะ
ค่ะ ก็ขับไปแป๊บเดียว
นะ ค่ะ
นกก็ขยับมาอยู่คูซอด
ไม่ได้มองเมื่อกี้ไม่ได้มองน้องนก
ใกล้ๆค่ะเขามองอยู่จะเอ๊ะ
ใช่พี่เดือนไหม <laughs> ไม่ได้เจอกันนะ
อยู่ <laughs> มาทุกวันไหมมาทุกวัน
ไปที่วิไลพละ อ่าแต่มาแต่เช้านี่มันอากาศมันดี
อ๋อ ใช่อยู่นี่อากาศดีก็เลยปิดเทอมไงเลยพาลูกมาก็คนอยากมาก็นะ
เออถ้าช่วงหน้าฝนไม่มาเลย ค่ะ ดีดีลูกตื่นแต่เช้าจังเลย
ตื่นแต่เช้า <chuckles>
ตื่นแต่เช้าได้ป้าละกว่าจะตื่นได้แต่ละวัน
คนโตเนี่ยยังไม่ตื่นเดี๋ยวค่อยๆงัดออกมา <chuckles> วันแรกวันนี้พา
เออ วันแรกวันแรกไปเดี๋ยวไปเดินก่อน
ค่ะ จ้าโอเคค่ะ
ค่ะ พอดีชวนลูกชายพี่เชษฐ์มันเข้าเวร
อ๋อ
หกโมงยัง
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง ฮะ ครึ่งแล้วเหรอ
อือหือ
ครึ่งเร็วแท้ เอาเอาจะเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวนี้แล้ว
รีบไปไหน
ไม่พูดถึงว่า เราออกมาตีห้าห้าเมื่อกี้จะหกโมงครึ่งเร็วแท้ ไข่กัน ดี เอฟ ซี เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ บอกกำลังกายกับป้าเดือนค่ะ บริเวณเกาะกลางน้ำก็ ระยะทางก็ประมาณสามกิโลครึ่งนะคะตอนนี้ นี่ยังไม่ได้ครึ่งครึ่งเลยนะคะ อากาศหนาวก็จะได้ออกกำลังกายเช้าเย็นนะคะ เมื่อกี้หยุดไปเพราะว่าหน้าฝนนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันนะคะ เขาบอกว่าวันนี้พายุจะเข้าหรือเปล่า แน่ไหมเนี่ย พายุเข้าวันนี้ไม่รู้ พายุ
ไม่รู้ น่าจะใช่
เออ
อะไรพายุเข้า
บอกว่าพายุมาไง นึกมันผ่าน บ้านเราเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่สาวลูซี่ วันนี้เมื่อกี้มันค้างค่ะ มาค่ะ ออกกำลังกายค่ะ นะคะป้าเดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอบๆไปแล้วก่อน
เดี๋ยวป้าเดือนเอาขนมไปให้นะคะ ตอนเย็นป้าเดือนไลฟ์ขายไก่อยู่ที่ ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้จะไป ไลฟ์ขายไก่เกาหลีนะคะ ที่ตลาด เน็ตพี่ป้าเดือนหมุนหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้ ป้าเดือนอยู่แถวนะ อยู่ศรีสะเกษค่ะ อยู่ศรีสะเกษนี่ไปดูเกาะ อันนี้เป็นหอศรีลำดวนนะคะ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะเห็น บริเวณรอบๆจังหวัดศรีสะเกษหมดเลยนะคะตอนนั้น สาวลูซี่อยู่แถวไหนคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ลงใหม่ เข้าให้กำลังใจอีก ทุกวันก็จะไปปั่นกันนะคะ วันนี้ อยากมาเดินนะคะ ก็พามาชมรอบๆเกาะด้วยค่ะ วิวสวยๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลย เลย ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ ออกกำลังกายกับป้าเดือนค่ะ คน คนเขาวิ่งได้เขาก็วิ่งไปละ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปก่อนนะคะ สาวลูซี่อีสาน Channel สาวลูซี่อยู่แถวไหนเนาะอยู่แถวอีสานบ้านเรา อยู่อีสานไหนเนาะค่ะ เมื่อวานนี่เขาบอกว่า เส้นสองสองสี่หนองกี่โคราชน้ำท่วม น้ำท่วมถนนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาปล่อยน้ำลงมาถึงไหนละ สวยมากเลย โอ้ ถ้า พระอาทิตย์ขึ้นนี่จะสวยงามมาก ทางนี้เป็นน้ำ ทางนู้นเป็นป่านะคะ <laughs> ก็จะทำเกาะอยู่กลาง กลางเกาะนะคะ ระหว่างป่ากับน้ำนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลย อากาศดีมากค่ะ ประมาณสามกิโลครึ่งนะคะ ข้างบน สั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> มือไม่นิ่งค่ะ บ้านหนูน้ำไม่ท่วมค่ะ แต่ท่วมแต่ข้าว อืม ข้าวคงจะสวยมากแล้วนะคะ ออกรวงหรือยัง เกี่ยวข้าวดอรอแฟนหรือยัง <laughs> เกี่ยวข้าวดอรอแฟนหรือยังคะ อยากลงไปเล่นน้ำจ้ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ น้องลูซี่ <laughs> เพื่อนวิ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเก็บเวลา หนูอยู่จังหวัดเลยค่ะ พิมพ์ไว้เลยนะคะ ไม่ต้องถอนก็ได้นะคะ ข้อความไม่ต้องถอนก็ได้จ้า ผิดไม่เป็นไรนะคะ ท่วมแต่ข้าวนะ ห้าปีที่แล้วหรือเปล่า หรือสามปีที่ว่าน้ำท่วมจังหวัดศรีสะเกษเนาะ ปีนี้เขาบอกว่าน้ำจะไม่ท่วมนะคะ ก็เลยดีใจหน่อยว่าน้ำจะไม่ท่วมอันนี้ ปีนี้ ได้ครึ่งทางหรือยังเนี่ย <laughs> ไปดูใกล้ๆหอศรีลำดวนนะคะ สถานที่ตรงนี้เขาก็จะเอาไว้จัดงานนะคะ อาทิตย์ที่แล้วป้าไปถ่ายบริเวณข้างในเกาะแล้ว นี่ก็มาถ่ายบริเวณรอบๆนะคะ ที่เกาะก็จะจัดงานวันลอยกระทง นะคะก็จะมี พี่น้องประชาชนเรามาลอยกระทงที่นี่กันนะคะ ก็จะมีแข่งเรือนะคะ เพิ่งไลฟ์สดได้สองวันค่ะ คนติดตามได้สี่ร้อย ไลฟ์สดไม่เป็น เดี๋ยววันไหนไลฟ์พี่เดือนจะไปร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนไปร้องเพลงด้วย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยร้องเพลงไปช่วยเก็บชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะป้าเดือน ค่ะ ไลฟ์ช่วงไหนบอกด้วยนะคะเดี๋ยวป้าเดือนจะไปร้องเพลงด้วย เวลาเก็บชั่วโมงเราร้องเพลงเพื่อนๆจะได้ขึ้นไปช่วยเรานะคะ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เอาไว้ร้องเพลงก็จะเชษเดือนไลฟ์สไตล์นะคะ ช่องนั้นก็เอาไว้ร้องเพลง ถ้าเพื่อนๆเก็บชั่วโมงก็จะไปช่วยนะคะ คำนาง คำนางเนี่ยใช่น้องคำนางตัดผมไหม ใช่ไหมคะหรือว่าคนละคำนาง โอ้ไลฟ์สดไม่เป็นแสดงว่าไม่ใช่น้องคำนางเนาะ ช่องน้องคำนาง โอเคค่ะ เดี๋ยวตามช่องนี้ด้วย น้องคำนางกับ สาวลูซี่เนาะเผื่อว่าช่องใหญ่ยังไม่ได้ไปเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะป้าเดือน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้อะไรทานข้าวเช้ายังกาแฟยังคะ ย่าเสียงปลา ลุงเชษนะลุงเชษ ลุงเชษอย่าจอบเด้อลุงเชษ ตื่นยังตื่นยังลุงเชษตื่นยัง วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น สวย ลมเย็นสบายมากเลย ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่โอ้ยนึกไงไฟพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเร็วแต่แต่ว่ามัน
ไหนอ๋อมันเมฆบัง
น่ะ มันเมฆบัง เมฆบัง ข้างในก็จะเป็นสถานที่จัดงานนะคะก็จะ มี หอลำดวนนะคะ สถานที่จัดงานการแสดง มีสนามเด็กเล่นแล้วก็ มีอควาเรียมนะคะพิพิธภัณฑ์ปลา ข้างในนะคะ ช่วง น้องๆมาเที่ยวมาเล่นก็จะมาที่อควาเรียมข้างในนะคะ จะไลฟ์ประมาณช่วงสองสามโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ เมื่อวานเปล่า ไม่และลมสวนฝรั่งและในสวนมะละกอค่ะ สวนป่ามันสำปะหลังของหนูเองค่ะ โอ้ มีสวนสำปะหลังด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องนี้หรือว่าไลฟ์ช่องคำนาง อันนี้ช่องใหญ่ใช่ไหมคะ ช่องนี้ผ่านหรือยังคะ คำนาง โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวหา เอฟ ซี ลุงป้านะคะ หา เอฟ ซี ลุงป้าไป <coughs> ไลฟ์ด้วยนะคะ เก็บชั่วโมงใช่ไหมคะ ช่องคำนางนี่เก็บชั่วโมงและช่องนี้เก็บไหมคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงครึ่งทางนะคะ สามกิโลครึ่ง อันนี้ก็จะมีบ้านนะคะ บ้านผู้คนมาสร้างที่เกาะ เกาะ ตื่นเช้ามาก็จะได้บรรยากาศนะคะ ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะเงียบๆ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาตอนเย็นคนจะเยอะมากนะคะ คนจะเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ตามสบายนะคะ อ๋อ สีลำดวน อาทิตย์ที่แล้วป้าไป พาไปชมข้างใน ข้างในก็จะอากาศดีอีกแบบนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นสบายมาก ก็จะมีสนาม กีฬาแห่งประเทศไทยทางโน้นนะคะ วันนี้ไลฟ์แต่เช้าคนก็เลย เอฟ ซี สงสัยวันอาทิตย์ตื่น ตื่นสายด้วย <laughs> วันก่อนเข้าไปดูพี่พนาไลฟ์สด พนาก็เลยแนะนำให้ไลฟ์เลยค่ะ เพราะคนติดตาม อ๋อค่ะ เดี๋ยวนี้เขาว่าถ้าได้ห้าสิบก็ไลฟ์ได้นะคะ อันนี้สี่ร้อยแล้ว อีกหกร้อยนะคะ สู้ๆ <laughs> อีกหกร้อย เดี๋ยวเอาน้องๆไปวิ่งเล่นแถวบ้านนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปวิ่งเล่นด้วย เป็นกำลังใจวิ่งช่วยค่ะป้าเดือนขอบคุณค่ะ ไลฟ์สดเวลาเราขึ้นไลฟ์เรา ร้องเพลงไปด้วยนี่เพื่อนๆเขาก็จะมาช่วยร้องเพลง ก็ถือเป็นการ ช่วยแบบร้องเพลงเวลาก็จะไปเร็วนะคะ ถ้าเกิดเราลงคลิป หรือ เราไลฟ์เองอย่างนี้ถ้า เอฟ ซี เราไม่เยอะเนาะ มันก็จะขึ้นช้านะประมาณ กินน้ำแดงโซดาลุงลุงเจมไหม น้ำแดงโซดา อ๋อ เสียงปลา ขอบคุณ น้องลูซี่อีสานนะคะ ทำกับข้าวก่อนค่ะได้อะไรกินเนาะวันนี้ เน็ตมันค้างตอนเช้าๆ ถึงครึ่งแล้วไปไหนเนาะคุณลุงเชษฐ์ตื่นหรือยัง อันนี้ บำบัดน้ำนะคะ เครื่อง บำบัดน้ำเสียนะคะ มือไม่นิ่ง สาวรูซี่อีสานชาแนล โชคดีวันนี้ไม่มีแดด วันนี้แดดไม่มี ศูนย์หกสี่สิบสี่นะ ปีนี้น้ำไม่มีจริงไฟดูสิ มันลดลงมันแห้งละจะแห้งละ นะ สวัสดี เอฟ ซี เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นทางนู้นนะคะ วันนี้ป้าเดือนอยู่ที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ ฝากเคาะให้กำลังใจป้าเดือนด้วยนะคะเคาะที่หน้าจอสองครั้งค่ะเคาะป๊อกๆนะคะ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ไหนเนาะ แถวภาคเหนือ เชียงใหม่ก็เริ่มท่วมอีกแล้ว อากาศดีมากเลย ทำไมวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเร็วจัง ฮะ
ไม่มันขึ้นประมาณนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฮะ ขึ้นเร็วจัง ไม่ถ่ายช็อตไม่ได้เลยนี่ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นมันไม่ สวย
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้มันเป็นยังไง
กล้องไฟ เออมันเป็นอะไรอ่ะ กล้องไฟ
ตัวอะไร
เน็ตเนาะเน็ต เน็ตฉัน ยี่สิบเก้านาทียังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย เน็ตอย่าเพิ่งไปเน็ต ไปเดินแบงค์ในไหมวันนี้
อืม
ฮะ เดินแบงค์ในไหม
ไปข้างในอยู่บ่
ไปอยู่
ได้นะ
ยังไม่สายเลยเพิ่งหกโมง สี่สิบเจ็ดเอง ไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเลย นี่เป็นสนามกลางนะคะ สนาม ถ้าได้พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์นี่แต่เช้าจะสวยมากเลย อยากได้วิวพระอาทิตย์กับน้ำจัง แต่พระอาทิตย์ไม่มีให้เห็นเลยวันนี้ สุด ได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราไลฟ์ใหม่กัน เน็ตไม่เสถียร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ได้พระอาทิตย์อยู่ แต่จะถึง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ เน็ตไม่ดี